สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของชุดไทยที่ตอนนี้ทางเขมรพยายามจะเคลมโดยที่ยื่นต่อทางยูเนสโกในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กรณีที่เขาใต้ใช้หัวข้อว่า ชุดแต่งงานเขมรโบราณ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเห็นก็คือมันก็เป็นชุดไทยแหละเพราะเขาใช้ภาพประกอบเป็นชุดไทย ถ้าเกิดว่าใครเห็นภาพเป็นคนเขมรใส่ชุดไทย ก็เขาบอกว่าเป็นชุดเขมรโบราณนะครับแสดงว่าเขาใส่ชุดแต่งงานอยู่ คราวนี้ก็เลยมีเรื่องขำๆนะครับ เพราะว่าทางเจนน่าซึ่งทางฝั่งเขมรก็ยกย่องให้เป็นเจ้าหญิงก็ว่าไปนะครับก็คือเจนน่านโรดมเนี่ยเขาใส่ชุดไทยเยอะมาก <laughs> หลายคนก็มีการแซวว่าเจนน่าใส่ชุดแต่งงานอยู่ใช่ไหมก็คือมันเป็นชุดไทยชุดก็เขาอ้างว่าเป็นชุดเขมรโบราณซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เราทราบนะครับว่าไม่ใช่ แต่ว่าเขาก็พยายามจะเคลมเหลือเกินแล้วที่ตลกกว่านี้ก็คือทางฝั่งไทยนะครับ <laughs> ทางฝั่งไทยก็คือ ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็มีการบอกว่า ทางไม่ได้พบเรื่องเลยที่ทางเขมรยื่นชุดไทยโบราณตลกมากก็คือเขาจะ ยื่นชุดไทยขออภัยครับคือทางฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าชุดไทยเพราะว่าเขาใช้ชุดแต่งงานเขมรแต่ว่าทางวัฒนธรรมเราของเราเนี่ยเหมือนออกมาปกป้องเขานะครับพูดประมาณว่าไม่พบคำว่าชุดไทยในการที่เขมรยื่นเรื่องว่าชุดแต่งงานเขมรโบราณก็อย่างที่บอกนะครับเขาก็ต้องใช้คำว่าชุดเขมรโบราณนั่นแหละแต่ภาพเนี่ยท่านได้ไปดูหรือเปล่าทำไมเหมือนสนับสนุนหรือพยายามแบบปล่อยผ่านเรื่องนี้เหลือเกินนี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงนะครับว่าเราเนี่ยกำลังจะโดนเคลมกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันจะไม่ใช่ว่าเขาจะเอาเป็นวัฒนธรรมร่วมแต่เขาจะเอาเป็นของเขาแล้วทุกครั้งที่เราใส่ชุดไทยเขาก็อ้างว่าเป็นของเขาทั้งที่ของเราเนี่ยเกิดก่อนนะครับมีมาตั้งแต่โบราณของเขาเนี่ยเป็นประเทศลูกของเราตลอดแล้วมันจะได้ยังไงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทางเรายื่นคัดค้านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสามารถทำได้เพราะว่าตั้งแต่สมัยโบราณมีภาพของเราตั้งแต่ สมัยแบบเก่าเลยนะครับจดหมายเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีแล้วถ้าลองนึกดูเนี่ยเขาเป็นประเทศลูกของเราแล้วเขาจะใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของหลักฐานโบราณจดหมายเหตุในช่วงที่เรามอบชุดสมโภชให้เขาซึ่งเขาใช้คำว่าซัมปอร์ตแล้วก็เขาจนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เป็นชุดประจำชาติของเขาตรงนี้มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะใช้หลักฐาน digital footprint ปลอมๆไปอ้างแล้วทางยูเนสโกเชื่อนี่ก็คงจะแบบงงนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพที่มันปริ้นได้ก็คือสร้าง AI กราฟิกอะไรประมาณนี้แต่แน่นอนว่าไอ้หลักฐานพวกนี้เอาตามจริงเลยก็คือมันเป็นหลักฐานที่ไม่มีน้ำหนักก็ต้องดูตามจดหมายเหตุหรือว่าอะไรต่างๆก็คือเป็นภาพข่าวที่ไม่มีการตัดต่อทางคอมพิวเตอร์กราฟิกหรืออะไรแต่อย่างใดอันนี้จะน่าเชื่อถือกว่าถ้าเป็นไปตามนี้ เรื่องของชุดแต่งงานเขมรโบราณก็ควรจะโดนปัดตกแต่ว่าให้ดูตอนนี้นะครับเพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเขมรเขาก็มีการเคลมกันอย่างเต็มๆเลยว่าชุดไทยคือชุดของเขาและนี่ก็เป็นภาพที่มีการเอามาแชร์กันในโซเชียลก็คือหลานสาวของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของเขมรแต่งงานใช้ชุดไทยด้วย คนนี้ก็รัฐมนตรีนะครับนี่ก็เป็นหลานสาวของเขา นี่ก็คือรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของเขมรครับ แล้วอะไรที่เป็นเรื่องการเคลมนี่เขาทำเร็วเหลือเกิน เพราะว่าบทเรียนในโรงเรียนของทางเขมรเองเนี่ยใส่ชุด แบบนี้เลยนะครับ ใส่ชุดไทยอ้างว่าเป็นชุดเขมรแล้วคิดดูนะครับว่าเด็กพวกนี้ ตอนเรียนอยู่ที่โรงเรียนได้รับการปลูกฝังว่าชุดแบบนี้ชุดไทยของเราเป็นชุดเขมรแล้วโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเถียงกันแล้วว่าชุดนี้เป็นชุดของเขานะเขาเรียนมาแบบนี้นี่เลยนะครับ นี่คือเป็นแบบเรียนของทางฝั่งของเขมรเขา ต้องบอกว่าเคลมกันแบบเป็นทางการนะครับ แล้วก็ทำเป็นกิจจลักษณะ มีการเขียนไว้นะครับ อันนี้แปลเป็นไทยเสื้อผ้าแบบดั้งเดิม ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ